สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาประวัติศาสตร์กับครูฝนนะคะ เริ่มต้นก่อนการเรียนด้วยนะคะคำคมนักปราชญ์ของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะคะ กับ Imagination นะคะ is more important than knowledge ค่ะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะคะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้เนี่ยเราต้องใช้จินตนาการเยอะมากนะคะ เพราะว่า สิ่งที่เรากำลังจะเรียนรู้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยพบไม่เคยเจอนะคะ และเราอาจจะยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปนะคะ แต่ครูฝนเชื่อว่าถ้าทุกคนนะคะตั้งเป้าหมายและตั้งจินตนาการไว้สักวันเราต้องทำได้แน่ๆค่ะ
お邪魔しました。
こんにちは สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ พบกับรายวิชาประวัติศาสตร์กับครูชญาณิศา ศรีสว่างคนน่ารักคนเดิมของทุกคนค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 แล้วนะคะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้เนี่ยเราจะเรียนกันแบบสบายสบายสไตล์ครูฝนนั่นเองนะคะ เพราะว่าหน่วยจะพาทุกคนไปเที่ยวรอบภูมิภาคเอเชียเลยนะคะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่ผ่านมา เราก็ได้ไปเรียนรู้ถึงวัฒนธรรม ภูมิประเทศ แล้วก็พัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองของประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าหน่วยการเรียนรู้เนี่ยเราจะแบบ soft ๆเบาๆ โดยการไปเที่ยวแหล่งอารยธรรมโบราณในภูมิภาคเอเชียที่สำคัญสำคัญหลายๆแหล่งเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมกันด้วย โดยที่ไม่ใช่ว่าแค่ครูเป็นคนพาทุกคนไปนะคะ แต่ว่าเพื่อนของทุกคนแหละจะพาทุกคนไปเที่ยวกันในกิจกรรมเที่ยวทิป สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งอารยธรรมโบราณในภูมิภาคเอเชียนะคะ สามารถระบุความสำคัญของแหล่งอารยธรรมโบราณ หรือแหล่งมรดกโลกในภูมิภาคเอเชียได้ค่ะ หลังจากที่ตอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ใช่ไหมคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับแหล่งอารยธรรมโบราณหรือแหล่งมรดกโลกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ขึ้นม.2 แล้วเราก็ต้องมาเรียนรู้ให้กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ก็เรียนรู้ไปทั้งภูมิภาคเอเชียกันเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมเที่ยวทิปนะคะ นักเรียนอาจจะทับศัพท์ไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นศัพท์เยาวรุ่นที่ทุกคนรู้จักกันในเมืองทิพย์ก็ได้นะคะสำหรับการเที่ยวทิพย์ใช่ไหมคะก็อาจจะทิปที่หมายถึงการท่องเที่ยวและการเดินทางนั่นแหละนะคะสำหรับภาษาเยาวรุ่นก็คือเมืองทิพย์เมืองที่ไม่มีอยู่จริงเดี๋ยวเราจะมาร่วมมโนไปด้วยกันค่ะ มาถึงลำดับแรกก่อนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสำหรับตอนที่1นะคะซึ่งก็จะเล่าถึงประสบการณ์ตรงของครูผู้สอนหรือว่าเล่าถึงประสบการณ์จริงนะคะที่ครูได้ประสบพบเจอหลังจากการไปท่องเที่ยวนะคะแล้วก็จะมานำเสนอให้นักเรียนได้รับฟังถึงสถานการณ์ปัญหาหรืออุปสรรคหรือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรที่นักเรียนควรรู้นะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้ศึกษาแล้วก็นำไปปรับใช้กับการวางแผนในการท่องเที่ยวของตนเองค่ะ มาถึงลำดับแรกเลยนะคะสำหรับรูปนี้นะคะเอามาให้ดูทำไมนะคะเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของครูฝนนั่นเองค่ะก่อนอื่นนะคะตอนที่ครูไม่เคยเดินทางออกนอกต่างประเทศนะคะครูก็ได้แต่ดูเพจดูเว็บไซต์ดูรูปภาพแล้วไปเจอภาพภูเขาไฟฟูจิค่ะมันช่างสวยจริงๆมันน่าไปเหลือเกินถ้าฉันมีโอกาสได้ออกไปจากประเทศนี้นะคะหรือว่าได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะฉันขอไปเที่ยวญี่ปุ่นและก็ขอไปฟูจิเป็นที่แรกแล้วกันนะคะสำหรับการเดินทางหรือการท่องเที่ยวที่จะนำมาเล่าสู่นักเรียนฟังในครั้งนี้นะคะเป็นการเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งที่2ของครูฝนนะคะซึ่งครั้งแรกเนี่ยครูเดินทางไปกับทัวร์นะคะซึ่งเราไม่เคยออกไปต่างประเทศนะคะเราก็เลยต้องใช้บริการกรุ๊ปทัวร์นะคะก็เป็นการ save ตัวเองอย่างหนึ่งแต่ประสบการณ์ที่นักเรียนจะได้รับฟังต่อไปเนี้ยนะคะเป็นประสบการณ์ซึ่งเราออกไปเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยตัวเองนะคะซึ่งก็ไปกับนักเรียนอีกคนนึงหรือว่าไปกับรุ่นพี่อีกคนนึงก็คือพี่เจนนี่นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับตอนที่1นะคะก็บอกไปแล้วนะคะว่าครูจะมาเล่าประสบการณ์ที่ครูเคยออกไปเที่ยวต่างประเทศมานะคะสำหรับตอนแรกเลยนะคะบอกแล้วว่าเราต้องมีภาพที่เราใฝ่ฝันหรือว่าสถานที่ที่เราอยากไปมากๆนะคะคิดไว้บ่อยๆหาข้อมูลไว้เยอะๆนะคะเผื่อวันไหนมีโอกาสนะคะเราจะได้พร้อมสำหรับการเดินทางนะคะลำดับแรกเลยนะคะก็บอกไว้แล้วว่าหลังจากดูรูปแล้วก็ใฝ่ฝันที่จะไปฟูจิซังแล้วใช่ไหมคะครูฝนก็เริ่มนะคะกดติดตามเพจการท่องเที่ยวหรือข้อมูลต่างๆนะคะเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นเนื่องจากว่าอยากไปประเทศญี่ปุ่นนะคะนอกจากจะกดถูกใจเพจแล้วก็ศึกษาข้อมูลต่างๆแล้วใช่ไหมคะก็หาดูว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้เคียงหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปของญี่ปุ่นมีอะไรบ้างนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ลองศึกษาข้อมูลการเดินทางดูนะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างครั้งล่าสุดที่ไปใช่ไหมคะพี่เจนนี่เนี่ยอยากไปภูเขาไฟฟูจิแต่ครูฝนเนี่ยอยากไป Universal นะคะซึ่งพอเรามาดูสถานที่แต่ละที่ทั้งสองอย่างแล้วเนี่ยนะคะซึ่งคนสองคนจะไปด้วยกันแต่ว่าสถานที่เนี่ยปรากฏว่าอยู่คนละที่เลยดังนั้นนะคะเพื่อไปแล้วไม่ให้เสียเที่ยวเนี่ยเราก็เลยต้องมาดูว่าการเดินทางระหว่าง Universal กับฟูจิซังเนี่ยมันสามารถเดินทางกันได้ด้วยวิธีไหนนะคะก็ศึกษาข้อมูลค่ะในลำดับแรกนอกจากจะศึกษาสถานที่แล้วใช่ไหมคะก็ศึกษา การเดินทางนะคะว่าเราจะเดินทางกันยังไงระหว่างสถานที่นู้นสถานที่นี้สถานที่นั้นนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ เราต้องหาที่พักเนื่องจากว่าเราไม่ได้ไปแบบไปกลับนะคะ ไปเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาหลายวัน แล้วก็ระยะเวลานานนะคะ เพราะฉะนั้นนอกจากจะหาสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว การเดินข้อมูลการเดินทางแล้วนะคะ ก็ต้องหาสถานที่พักไปในตัว แล้วก็สุดท้ายเมื่อทุกอย่างมันลงล็อกและก็ลงตัวค่ะ เราลองมาทบทวนดูว่าสถานที่เราที่จะไปเที่ยวนั้นนะคะ มันเหมาะกับฤดูกาลไหน ฤดูกาลไหนสวยที่สุด หรือว่าเหมาะกับเวลาใดนะคะ แล้วก็ถึงจะมาถึงลำดับการศึกษาข้อมูลและก็จองตั๋วเครื่องบินค่ะ ซึ่งข้อมูลของตั๋วเครื่องบินนะคะ ข้อมูลการบินนะคะ ก็จะมีเรทราคาที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ฤดูกาลวันเวลาการเดินทางนะคะ แล้วก็ประเภทที่นั่งนะคะของแต่ละเที่ยวบินด้วยนะคะ ดังนั้นก็ต้องศึกษาข้อมูลตรงนี้ไว้ก่อนค่ะ
忘れない
หลังจากศึกษาข้อมูลนะคะ แหล่งท่องเที่ยวและการเดินทางและการเตรียมตัวทุกอย่างแล้วนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นอย่างแรกที่ขาดไม่ได้นะคะ เราต้องมาเริ่มกันที่อาหารการกินนะคะ ว่าเราจะแทรกไปในตรงไหนวันไหนนะคะ มันสะดวกที่จะทานแบบไหนในแต่ละช่วงเวลานะคะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างอยู่สถานีรถไฟหรือในสนามบินอย่างเงี้ยนะคะ เราจะมานั่งกินบุฟเฟ่ปูหรือมากินปิ้งย่างมันก็คงไม่ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ อาหารการกินเนี่ยก็มีผลต่อค่าใช้จ่ายในการเดินทางของเราแต่ละครั้งด้วย ตรงนี้เราก็ควรจะหาข้อมูลหรือว่าเตรียมตัวแล้วก็วางงบประมาณในเรื่องอาหารการกินไว้ส่วนหนึ่งเลยค่ะ
でも言葉はここまで出てるの
พอเตรียมตัวเรื่องอาหารการกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูเรื่องการเดินทางค่ะ เมื่อกี้รู้แล้วใช่ไหมคะ อย่างที่ยกตัวอย่างไปว่าพี่เจนนี่เนี่ยอยากไปฟูจิ แต่ครูฝนเนี่ยอยากไปโอซาก้า มันอยู่ห่างไกลกันเหลือเกินค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องรถไฟนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางไปญี่ปุ่นในครั้งนี้ค่ะ เราเลือกใช้บริการรถไฟตลอดระยะการเดินทางเลยค่ะซึ่งในรูปแรกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรถไฟสาย Hello Kitty นะคะ เราก็จะนั่งออกจากเกาะคันไซนะคะ แถวๆสนามบินนะคะ เข้าเมืองโอซาก้านั่นเองนะคะ ในรูปที่2ค่ะ ก็จะเป็น รถไฟนะคะ ขบวนของฮอกวอตส์ อันนี้ก็คือไม่ได้เดินทางจริงนะคะ แต่เป็นรถไฟในภาพยนตร์ใช่ไหมคะ ของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ก็ถ่ายรูปมาฝากกันนะคะ และสุดท้ายค่ะ เวลาเราจะข้ามเมืองใช่ไหมคะ จากโอซาก้าไปฟูจิซังได้เนี่ย มันระยะทางไกลมากนะคะ ครูฝนกับพี่เจนนี่ก็เลือกใช้บริการของรถไฟชินคันเซ็นค่ะ อันนี้ก็ถ่ายรูปมาอวดกันด้วยนะคะ เนื่องจากว่าชินคันเซ็นเนี่ยนะคะ ก็ใช้ระยะทางที่แบบไกลมาก แต่ใช้เวลาที่น้อยนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยชินคันเซ็นอาจจะเป็นรถไฟขบวนที่มีความเร็วสูงสุดใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้รถไฟของจีนก็อาจจะมีความเร็วมากกว่านะคะ ซึ่งชินคันเซ็นเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 3 ประเภทนะคะ แล้วแต่ความไวนะคะ แต่ว่าระยะเส้นทางก็ประมาณ 500-600 กิโลเมตรเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะบอกแล้วว่านะคะเราไม่ได้ไปกลับใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยสถานที่พักนะคะก็สำคัญใช่ไหมคะเราอาจจะเลือกสถานที่พักที่อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวหรืออยู่ในแหล่งท่องเที่ยวนะคะซึ่งตัวเนี้ยมันก็มีผลกับค่าใช้จ่ายที่เราต้อง
戻れなく
จำกัดเงินในการเดินทางหรือบางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถเลือกที่พักที่อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆได้นะคะแต่อย่างครูฝนนะคะก็เลือกสถานที่ ที่พักเป็นคอนโดมิเนียมบริเวณใกล้ๆกับ Universal นะคะ เมื่อนักเรียนได้สถานที่พักแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญและสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับการท่องเที่ยวเดินทางก็คือระยะเวลานั่นเองนะคะ จากจุดหนึ่งจากจุด A ไปยังจุด B เนี่ยเราใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เดินทางกี่กิโลนะคะ สถานที่หรือการเดินทางเนี่ยนะคะมีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนนะคะ บางที่เนี่ยอาจจะอยู่ใกล้แต่ใช้เวลานานหรือบางที่อาจจะอยู่ไกลแต่ใช้เวลาอย่างรวดเร็วนะคะ มันก็บ่งบอกอะไรได้หลายอย่างนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลานักเรียนจะวางแผนไปที่แห่งไหนแห่งหนึ่งแล้วก็จะไปอีกจุดหนึ่งนะคะ นักเรียนอาจจะต้องเผื่อเวลานะคะ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าออกสตาร์ทกี่โมงจะถึงกี่โมงและจะเสร็จสิ้นกี่โมง ตัวนี้ก็สำคัญค่ะ หลังจากวางกำหนดเวลาแล้วนะคะ ก็เริ่มมาท่องเที่ยวกันได้เลยนะคะสำหรับครูฝนกับพี่เจนนี่ใช่ไหมคะบอกไว้แล้วว่าคนนึงอยากไปฟูจิคนนึงอยากไปโอซาก้าก็จะอยู่คนละที่กันเลยนะคะ ก็สำหรับโอซาก้านะคะ เราก็จะเลือกเที่ยว Universal นะคะ แล้วก็บ้านแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีวัดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ ซึ่งอย่างรูปภาพ2รูปภาพเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นวัดที่อยู่ใกล้กันนะคะ ซึ่ง ตอนแรกเนี่ยไม่ได้วางไว้ในแผนด้วยซ้ำนะคะ แต่ search Google แล้วเจอว่าอยู่ใกล้กันนะคะ ก็เลยแบ่งเวลาจาก 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ขึ้นรถไฟเดินทางไปให้ได้ครบ 2 ที่นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าขาดทุนมากนะคะ การที่นักเรียนวางแผนจะไปสถานที่ไหนแห่งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเพิ่มสถานที่เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วแนะนำว่าไม่ควรทำนะคะ รูปนี้นะคะนอกจากจะบ่งบอกสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ครูฝนกับพี่เจนนี่ได้ไปมาแล้วนะคะ อยากให้นักเรียนเนี่ย วิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็สังเกตการแต่งตัวของครูด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปทะเลเงี้ยเราก็ต้องเตรียมชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะ คงไม่มีใครเตรียมขนเฟอร์ไปใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ ฤดูกาลที่เราเลือกที่จะไปท่องเที่ยวเนี่ยก็มีผลต่อการแต่งกาย หรือเราจะเข้าวัดเราแต่งตัวยังไง เราอยู่ไทม์สแควร์เราแต่งตัวยังไง หรือเราอยู่บริเวณไหนต้องใส่ชุดไหนนะคะ ก็แต่งตัวให้ถูกกาลเทศะนะคะ แต่ว่าถ้านักเรียนไม่แต่งตัวถูกกาลเทศะก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเห็นว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ แต่ว่าภูมิอากาศอาจจะไม่เอื้ออำนวยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นรูปที่2เนี่ยค่ะนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนวันไปก็เช็คภูมิอากาศแล้วนะคะ ว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่มี อุณหภูมิที่ต่ำกว่า 30 องศานะคะ แต่ว่าพอไปถึงหน้างานจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ อุณหภูมินะคะไม่เคยสูงกว่า 26 องศาเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการแต่งกายหรือชุดที่ต้องเตรียมความพร้อมไปก็ต้องเอื้อต่อสถานที่นะคะ แล้วก็ดูภูมิอากาศดูกาลเทศะกันด้วยนะจ๊ะ หลังจากเลือกสถานที่และเสื้อผ้าหน้าผมให้พร้อมต่อการไปถ่ายรูปแล้วเนี่ยนะคะ ตัวเมื่อกี้ค่ะที่บอกไว้นะคะว่าเวลาสำคัญเนี่ยถ้าเราไปกับกรุ๊ปทัวร์นะคะกรุ๊ปทัวร์เนี่ยอาจจะแบ่ง free time ให้เราเวลาว่างที่เราจะไปช้อปปิ้งหรือไปทำอะไรตามอัธยาศัยหรือสิ่งที่เราอยากทำเป็นชั่วโมงหรือเป็นครึ่งวันหรือเป็นช่วงเวลาหนึ่งเลยก็ได้นะคะถ้าไปกับกรุ๊ปทัวร์แต่ถ้าเราไปกันเองค่ะเราก็สามารถวางแผนไว้ได้ว่าเฮ้ยหลังจากวันเนี้ยไปเที่ยวสถานที่เดียวนอกนั้นอีกครึ่งวันให้พักแล้วเนี่ยนอกจากครึ่งวันให้พักอ่ะอาจจะมีโปรแกรมแนะนำว่าอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าอะไรหรืออยู่ใกล้วัดอะไรที่สำคัญหรืออยู่ใกล้ อนุสาวรีย์หรือสถานที่สำคัญอะไรเพื่อนๆอาจจะไปเที่ยวได้นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงลึกว่าสถานที่สำคัญหรือว่าแหล่งช้อปปิ้งเนี่ยนะคะสำคัญอะไรถึงกับ บอกรายละเอียดปลีกย่อยไปมากกว่านั้นแต่อาจจะบอกว่าเฮ้ยแหล่งช้อปปิ้งตรงนี้ดีนะเป็น outlet ปลอดภาษีถ้าชอบน้ำหอมหรือชอบของฝากของที่ระลึกอะไรเงี้ยสามารถไปช้อปปิ้งได้แล้วก็ราคาถูกด้วยอาจจะแนะนำเพื่อนไปแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็น free time สำหรับที่นักเรียนคนไหนที่ จัดการท่องเที่ยวแบบ1วันต่อ1สถานที่เวลาก็อาจจะเหลือเยอะนะคะก็อาจจะใส่นะคะ ข้อมูลตรงนี้ให้เพื่อนได้เลือกสรรได้นะคะ นอกจาก free time หรือเวลาว่างที่เราต้องใส่ลงไปแล้วนะคะเมื่อจะเดินทางจริงๆนะคะก็อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ตัวเองประสบมาเลยนะคะซึ่งอย่างการไปญี่ปุ่นครั้งนี้ของครูใช่ไหมคะ จริงๆเนี่ยเราเช็คสภาพอากาศแล้วแต่ด้วยความว่าเราจองทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วค่ะถ้าเราไม่เดินทางมันก็อาจจะสูญเงินทั้งก้อนเลยก็เป็นได้นะคะแต่จริงๆแล้วไม่แนะนำนะคะว่าถ้าสภาพภูมิอากาศไม่เอื้ออำนวยนะคะหรือว่ามีพายุหรืออะไรเข้านะคะไม่แนะนำให้เราดันทุลังไปนะคะอย่างรอบที่ครูไปนะคะก็เป็นรอบที่พายุฮาจิบิสเข้าที่ญี่ปุ่นนะคะซึ่งฮาจิบิสเนี่ยก็เข้าประมาณตั้งแต่วันที่ 10-11 ตุลาแล้วนะคะแต่ว่ารอบการเดินทางของครูเนี่ยเป็นรอบประมาณวันที่ 13 ตุลานะคะซึ่งจริงๆเนี่ยทางสายการบินนะคะก็รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วแล้วก็มีการส่งอีเมลมาแจ้งเตือนและส่งอีเมลมาประมาณว่าเลื่อนรอบบินได้ไหมนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่า 13 ตุลาเช้าที่ครูต้องเดินทางเนี่ยมันจะปลอดภัยนะคะเขาก็ส่งอีเมลมาคุยกับครูแล้วก็ตกลงกันว่าขอเลื่อนจาก 13 เช้าไปเป็น 13 กลางคืนเพราะว่า ไม่แน่ใจในสภาพอากาศว่าจะเอื้ออำนวยต่อการบินได้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ถ้าเจอพายุหรือภูมิอากาศหรือว่าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยนะคะ ก็ไม่แนะนำให้เดินทางนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่คุ้มกับการเสี่ยงนะคะ อย่างเนี้ยนะคะก็เป็นฮาจิบิสลงก็ มีพายุน้ำท่วมฝนตกหนักทางขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชินคันเซ็นก็โดนน้ำท่วม ซึ่งวันที่ไปจริงๆเนี่ยนะคะ ก็ไปเจอกับทางขาดแล้วก็ทางรถไฟขาดจริงๆนะคะ ก็ทำให้การไปญี่ปุ่นครั้งนี้เราไม่ประสบความสำเร็จในการเดินทางไปฟูจิจ้านะคะ ส่วนรูปตรงนี้นะคะไม่ได้เป็นรูปที่ไปญี่ปุ่นนะคะ เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยประสบปัญหากับพายุมาเยอะมาก ตอนไปเวียดนามนะคะ ก็เจอพายุเหมือนกันนะคะ ก็ยังดันทุลังเหมือนเดิมนะคะ โรงแรมเนี่ยก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะออกไปท่องเที่ยวนอกโรงแรมนะคะ เนื่องจากพายุเข้านะคะ แต่ด้วยความที่ดันทุลังและเราซื้อตั๋วออนไลน์ คือวางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้วนะคะ ก็ยังดันทุลังออกจากโรงแรมไปนะคะ โดยที่โรงแรมเนี่ยเขาก็ไม่อนุมัติให้ใช้รถของโรงแรมนะคะ แต่เราก็ยังดันทุลังที่จะเหมา แท็กซี่อย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นไปสถานที่ท่องเที่ยว คือพอออกจากโรงแรมมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นว่าน้ำมันท่วมถนน ถนนมีน้ำขัง แล้วก็สภาพการจราจรเนี่ยไม่เอื้ออำนวย แล้วก็ดูว่าอันตรายมากกว่าจะไปถึงสถานที่นั้นๆ อันนี้ก็อยากจะแนะนำนะคะ นักเรียนทุกคนไว้ว่ามีปัญหาเนี่ยนะคะ ก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงหรือว่าพักการเดินทางหรือว่าเลื่อนการเดินทางดีกว่านะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่1นะคะ ประสบการณ์ตรงของครูผู้สอนนะคะ ที่เอามาถ่ายทอดให้นักเรียนได้รับรู้รับฟังกันนะคะ ไม่รู้ว่านักเรียนเนี่ยจะได้เกร็ดหรือว่าได้ข้อมูลหรือว่าได้ทิศทางในการไปทำแหล่งท่องเที่ยวที่ตัวเองอยากไปเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าก่อนจะจบตอนที่1ไปนะคะ ครูก็มีกิจกรรมกลุ่มมาฝากนักเรียนนะคะ เพื่อให้เตรียมตัวไปเรียนในชั่วโมงต่อไปนะคะ ก็ให้แบ่งกลุ่มนะคะ หัวข้อละ2กลุ่มนะคะ ประกอบด้วยกัน4หัวข้อด้วยกันนะคะ ก็จะมีแหล่งมรดกโลกนะคะ อารยธรรมซูเมเรียนนะคะ 2กลุ่มนะคะ แหล่งมรดกโลกอารยธรรมจีน 2กลุ่ม แหล่งมรดกโลกอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ 2กลุ่ม แล้วก็แหล่งมรดกโลกอารยธรรมอิสลามอีก2กลุ่มค่ะ โดยไม่จำกัดปริมาณสมาชิกในกลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งอาจจะมี 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กี่คนก็ได้ แต่ทุกคนต้องมีกลุ่มอยู่และ1ห้องเรียนต้องมีทั้งหมด 8 กลุ่มด้วยกันค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาประวัติศาสตร์กับหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 นะคะ แหล่งอารยธรรมโบราณในภูมิภาคเอเชียค่ะสำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 2 แล้วนะคะ จากเนื่องว่าตอนที่ 1 นะคะ ครูก็ได้ฝากให้นักเรียนเนี่ยไปแบ่งกลุ่มกันนะคะ แล้วก็หาข้อมูลแหล่งอารยธรรมในภูมิภาคต่างๆ หรือแหล่งอารยธรรมต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียนะคะ ว่าเพื่อจะได้มาเป็นข้อมูลนะคะ ในการทำกิจกรรมของเราในตอนที่ 2 นี้นะคะ มาเริ่มตอนที่ 2 กันเลยดีกว่านะคะ สำหรับตอนที่2นี้นะคะ เราก็จะมา ศึกษาข้อมูลนะคะที่เราต้องใช้ในการทำกำหนดการนะคะ หรือว่าวางแผนการท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ ข้อ1เลยนะคะ เราต้องมีเครื่องมือที่มาช่วยในการนำเที่ยว ก็คือมีข้อมูลนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นชุดข้อมูลที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนักเรียนก็ได้ไปแบ่งกลุ่ม แล้วก็ลองศึกษากันดูแล้วใช่ไหมคะว่าอยากทำอารยธรรมไหนและอารยธรรมไหนเนี่ยอยู่บริเวณใดของภูมิภาคเอเชียใช่ไหมคะ โดยการศึกษาข้อมูลเนี่ยนักเรียนก็สามารถศึกษาข้อมูลที่เป็น paper เอกสาร เป็นรูปเล่ม เป็นหนังสือนะคะ หรือว่าจะศึกษาผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้โลกอินเทอร์เน็ตมันก็กว้างนะคะ สามารถหาข้อมูลได้เยอะมากเลย ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของโลกใช่ไหมคะ แล้วก็ศึกษาจากแหล่งข้อมูลที่เป็นพื้นที่จริง หรือสถานที่จริงนะคะ หรือเคยไปสถานที่นั้น หรือว่าบุคคลที่สามารถให้ข้อมูลสถานที่นั้นๆได้นะคะ ไปแล้วนะคะ เราก็ต้องเริ่มมาทำตารางเวลาค่ะ นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่านักเรียนเนี่ยอยากศึกษาแหล่งอารยธรรมโบราณบริเวณใดของภูมิภาคเอเชีย ดังนั้นนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเลือกทริปการเดินทางประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะ ว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถท่องเที่ยวในแหล่งโบราณคดี หรือแหล่งมรดกโลกในภูมิภาคหรืออารยธรรมนั้นๆได้ประมาณกี่แหล่งนะคะ ก็1สัปดาห์น่าจะตกประมาณ 5-7 แห่งได้นะคะ ถ้าเที่ยวแบบย่อมๆวันละ1แห่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเขียนตารางเวลากันนะคะ ว่านักเรียนจะเดินทางจากจุด A ไปจุด B หรือว่าจากแหล่ง A ไปแหล่ง B ได้เนี่ย นักเรียนจะสามารถเดินทางโดยวิธีใดใช่ไหมคะ ระหว่างรถส่วนตัวก็ได้ หรือว่ารถไฟก็ได้นะคะ เครื่องบินหรือเปล่า ถ้ามันอยู่ไกลหรือว่ามันไม่สะดวก หรือใช้รถโดยสารสาธารณะนะคะ อันนี้ก็อาจจะเห็นสภาพ ท้องถิ่นหรือว่าได้สัมผัสบรรยากาศวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ซึ่งการเลือกการเดินทางแต่ละประเภทนะคะ ก็จะมีผลต่อเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ พอมีข้อมูลสถานที่นะคะ พอมีสถานที่แล้วเนี่ยนะคะ ก็รู้ข้อมูลการเดินทางและการกำหนดระยะเวลาแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเราต้องมี free time นะคะ เราต้องเผื่อเวลาไว้ เผื่อพักรถใช่ไหมคะ ก็จะเป็นกฎหมายสากลใช่ไหม เดี๋ยวนี้ก็ไทยก็เอามาใช้ใช่ไหมคะ ประมาณว่าเดินรถ2ชั่วโมงต้องพักรถประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องกำหนดเวลาเผื่อการพักรถ การเข้าห้องน้ำหรือการเติมน้ำมันด้วยนะคะ นอกจากกำหนดเวลาต่างๆแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่อาจจะคาดไม่ถึงนะคะ อาจจะเป็นสภาวะการทางการเมืองนะคะ อาจจะมีการชุมนุมหรือมีอุบัติเหตุต่างๆใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่อง สภาพภูมิอากาศนะคะ หรือว่าจะเป็น พายุเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกเนี้ยนักเรียนอาจจะต้องศึกษาข้อมูลก่อนล่วงหน้า หรือว่ากรมอุตุนิยมแจ้งอะไรไว้นะคะ หรือว่าข้อมูลของประเทศนั้นๆนะคะ แจ้งข้อมูลเกี่ยวกับวิกฤตนะคะ หรือการชุมนุมปัญหาทางการเมืองของประเทศนั้นๆไว้ นักเรียนอาจจะไม่สามารถเดินทางไปได้ในช่วงนี้นะคะ ก็เลื่อนการเดินทางไป ตรงนี้ก็มีผลต่อกำหนดการที่เราจะวางแผนการเดินทาง แล้วก็ระยะเวลาในการเดินทางด้วยค่ะ ถ้ามันอันตรายหรือไม่ปลอดภัยเราก็ยังไม่ควรเดินทางนะคะ หลังจากได้ข้อมูลสถานที่แล้วนะคะ สถานที่เราจะไปนะคะ ระยะเวลานะคะ การเดินทาง รูปแบบของการเดินทางนะคะ แล้วก็การเผื่อเวลา การกำหนดเวลาต่างๆแล้วนะคะสำหรับข้อ 3 ค่ะ เราก็มาเตรียมตัวนะคะ เดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมกันเลยนะคะ โดยขั้นแรกค่ะนะคะ เรารู้แล้วว่าเราจะไปสถานที่ A ถึงสถานที่ B C D ใช่ไหมคะ เราก็มาเตรียมกันว่าเราจะไปโดยเส้นทางไหนใช่ไหมคะ เส้นทางรถไฟ เส้นทางการบิน หรือว่า เส้นทางตรง เส้นทางอ้อม เส้นทางลัด มีกี่เส้นทางให้เราเลือกที่เราจะสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง หรือว่าถ้าไปเส้นทางรองเราอาจจะเจอวัฒนธรรม หรือเจอสิ่งอื่น ๆ ที่ไม่ใช่เพียงจุดหมายที่เราจะได้พบใช่ไหมคะ แต่ว่าการเดินทางรอบๆ ระหว่างการเดินทางอาจจะมีหลาย ๆ อย่างให้เราเรียนรู้ก็เป็นได้นะคะ ต่อมาค่ะขั้นเตรียมรายการนะคะ เนื่องจากว่ารู้แล้วว่าจะไปสถานที่ไหนใช่ไหมคะ เราก็มาเตรียมว่าเมื่อกี้ค่ะบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะต้องพักทานอาหารไหมเราต้องเตรียมเสื้อผ้าอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะ มีอะไรที่ต้องเตรียมเป็นพิเศษไหมก็อยู่ในขั้นเตรียมรายการเลยนะคะ มาต่อที่ข้อ 3 ค่ะ การจัดทำกำหนดการนะคะ มาต่อที่ข้อ 3 ค่ะ การจัดทำกำหนดการนะคะ การจัดทำกำหนดการนะคะ เราต้องรู้ค่ะว่าเราจะไปสถานที่ไหน ไปเมื่อไหร่ ไปกี่วันก็ระบุมาได้ให้ชัดเจนเลยนะคะ จะไปประเทศญี่ปุ่นประมาณ 7 วันอย่างเงี้ยนะคะ 7 วัน 6 คืนนะคะ แล้วก็ สามารถระบุเวลาได้นะคะ ว่าจะไปช่วงไหนก็มีให้เพื่อนเลือกนะคะ บางคนในกลุ่มอาจจะชอบฤดูร้อน บางคนอาจจะชอบฤดูหนาว ก็วางไปเลยนะคะ แบบถ้าขยันทำสำหรับตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่ากำหนดการโดยย่อนะคะ ก็จะย่อไว้ว่าวันที่ 1 เราจะไปที่ไหนที่ไหนที่ไหนบ้างนะคะ วันที่ 2 ไปสถานที่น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 ะคะ ส่วนด้านขวามือค่ะ เราเป็นกำหนดการโดยละเอียดนะคะ วันที่ 1 ตั้งแต่ 9 นาฬิกาตื่นนอนทำอะไรกับกินอาหารนะคะ กิจวัตรส่วนตัวออกจากโรงแรมกี่โมงนะคะ ใช้เวลาเดินทางนะคะ จากโรงแรมไปสถานที่ A กี่ชั่วโมง โดยวิธีใด โดยรถไฟ โดยแท็กซี่นะคะ ใช้เวลาระยะการเดินทางกี่ชั่วโมง กี่นาทีนะคะ ไปถึงสถานที่ที่1แล้วเราจะได้พบกับอะไร ได้เรียนรู้อะไร ได้เห็นอะไรบ้าง ก็บรรยายมานะคะ แล้วเราจะอยู่ในสถานที่1เนี่ย อยู่ไปกี่ชั่วโมง กี่นาทีก็ว่ามานะคะ เพื่อเตรียมตัวออกเดินทางไปสถานที่ที่2หรือว่ามันอาจจะหมดครึ่งวันแล้วก็ได้ เราอาจจะพักรับประทานอาหารเลยก็ได้นะคะ ก็เขียนกำหนดการโดยละเอียดมานะคะ นี่ก็เป็นกำหนดการโดยละเอียดนะคะ ก็อาจจะบอกไปเลยว่าถ้าจะเข้าสถานที่เนี่ยนะคะ เมื่อกี้มันไม่ได้รวมอยู่ในค่าตั๋วรถไฟ หรือไม่ได้รวมอยู่ในค่าแพ็กเกจอุทยาน หรืออย่างจะเข้า Universal อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะซื้อตั๋ว Universal มาแล้ว 2,000 กว่าใช่ไหมคะ แต่พอจะไปเล่นเครื่องเล่นที่แบบ เป็นเครื่องเล่นเฉพาะที่เราต้องซื้อบัตรเพิ่มเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะต้องแจ้งเพื่อนว่าเอ้ย ถ้าจะเล่นนกฟีนิกซ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องซื้อบัตรเพิ่มนั้นในราคาประมาณนี้ประมาณนี้ ซึ่งจะไม่รวมอยู่ในค่าบัตรเข้านะคะ ระบุการเดินทางค่ะนะคะ มีโรงแรมที่พักหรือจะไปที่ไหนตรงนี้บอกไปแล้วนะคะ มีประกันภัยแนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ควรทำแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องทำนะคะ เมื่อเราไปต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ อย่างน้อยก็มีประกันภัยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นตัวอย่างการเขียนโปรแกรมนะคะ นักเรียนสามารถเลือกนะคะว่านักเรียน เลือกแหล่งอารยธรรมไหน แล้วก็อยู่บริเวณภูมิภาคใดของเอเชียนะคะ ก็อาจจะไป คลิกเลือกดูก็ได้ บางทีอาจจะไปเที่ยวจีน บางทีอาจจะไปเที่ยวอินเดีย หรือว่าจะไปฟิจิจะไป เส้นทางสายไหมนะคะ ตัวนี้เป็นโปรแกรมทัวร์นะคะ เป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ศึกษาเพื่อเขียนโปรแกรมทัวร์ของกลุ่มตัวเองนะคะ นอกจากตัวอย่างโปรแกรมทัวร์แล้วนะคะ เราก็ยังมีตัวอย่างการเดินทางนะคะอาจจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เพิ่มจากโปรแกรมทัวร์นะคะ หรือว่าการถ่ายทอดความรู้ การถ่ายทอดสถานที่ต่างๆ ในรูปแบบที่ธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ศึกษาว่า เฮ้ย จะไปแต่ละที่เนี่ยเขาซีเรียสเรื่องอะไร เขาต้องเตรียมการอะไรบ้าง ก็จะเป็นคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้เลือกศึกษาค่ะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยนะคะได้ศึกษาขั้นตอนการสร้างนะคะ โปรแกรมทัวร์แล้วก็แหล่งการท่องเที่ยว แล้วก็ศึกษาข้อมูลต่างๆ ว่าไปเที่ยวที่ไหนแล้วจะเจออะไรบ้างแล้วเนี่ยนะคะ โดยที่เป็นของตนเองแล้วนะคะ เราก็จะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยมานำเสนอกันนะคะว่าสถานที่ของ กลุ่มตัวเองที่เลือกในแหล่งอารยธรรมนั้นๆนะคะ เลือกสถานที่ใดบ้างนะคะ แล้วก็มีความพิเศษอย่างไรบ้างนะคะ โดยคะแนนในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ไม่ได้มีแค่มีคะแนนทดสอบท้ายบทนะคะ แต่การจัดกิจกรรมค่ะ การวางแผนหรือข้อมูลต่างๆ ก็ถือได้ว่าเป็นคะแนนเหมือนกันนะคะ นอกจากนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่สำคัญต่างๆ ที่เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้ภูมิคุ้มกัน และก็มีความรู้เสริมในการท่องเที่ยวหรือการวางแผนต่างๆ นักเรียนก็จะได้รู้เกี่ยวกับการทำกิจกรรมกลุ่ม การแก้ปัญหาล่วงหน้านะคะ หรือว่าการแก้ปัญหาที่อยู่ต่อหน้าปัญหากลุ่มนะคะ ปัญหาการวางแผนที่เฮ้ยเรายังไม่เคยเจอ ถ้าเราไม่เคยเจอ เรายังไม่เคยทำสิ่งนี้แล้วเราจะแก้ปัญหามันยังไงนะคะ ดังนั้นหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนโชคดีจ้า แล้วก็รีบกลับมานำเสนอโปรแกรมการท่องเที่ยวของแต่ละกลุ่มด้วยนะคะ รออยู่นะคะ